ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ภูเขาโลหิตรับหอกนี้ไป หลังจากเคลื่อนไหวไปรอบๆค่ายกลดาบ ซือตงก็ปรากฏตัวต่อหน้าเจียงวู่เฉิง หอกยาวสองเล่มบนหลังของเขาก็ได้หลอมรวมกัน เขามองไปที่เจียงวู่เฉิงด้วยรอยยิ้มและโยนหอกในมือของเขาทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วราวกับสายฟ้า เจียงวู่เฉิงได้เปลี่ยนสถานะเป็นเทพโบราณเกราะทองแล้ว อย่างไรก็ตามชุดเกราะของเขานั้นใหญ่เกินไป เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงการโจมตีของซือตงได้เขาทำได้เพียงแค่นำดาบภูเขาโลหิตออกมาและใช้มันต้านทาน เมื่อปลายหอกฟาดลงบนดาบภูเขาโลหิต มันทำให้แรงปะทะที่แข็งแกร่งดูเหมือนว่าแรงนั้นจะบเด็กขยี้มือจองเจียงวู่เฉิงโชคดีที่ความแข็งแกร่งทางกายภาพของเทพโบราณเกราะทองนั้นแข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อ ด้วยความช่วยเหลือของชุดเกราะเสวี่ยหญิง การป้องกันของเขานั้นยอดเยี่ยม เจียงวู่เฉิงแค่นเสียงอย่างเย็นชาเขาสลายแรงปะทะอย่างง่ายดายแม้ว่าเขาจะถูกบังคับให้ถอยหลังไป 2-3 ก้าวในขณะที่ทำเช่นนั้น ตอนที่เขาก้าวถอยหลังการจ้องมองของเจียงวู่เฉิงเต็มไปด้วยแสงประกายเขาควบคุมค่ายกลดาบเก้าสวรรค์และเริ่มโจมตีไปที่ซือตงทันที ค่ายกลดาบของเจ้าอาจจะรวดเร็วและพลังของเจ้าอาจจะแข็งแกร่งเพียงพอ แต่ก็น่าเสียดายที่เจ้ายังไม่ค่อยคุ้นชินกับการใช้งานมันการกระทำของเจ้าเต็มไปด้วยการเคลื่อนไหวที่เปล่าประโยชน์และไม่ยืดหยุ่น สำหรับข้าแล้วค่ายกลดาบนี้นั้นไม่มีประโยชน์ ซือตงยิ้มเบาๆและยืนอยู่ตรงจุดเดิม เขาปล่อยให้ดาบยาวสีแดงเข้มเล็งตรงมาที่เขาก่อนที่ดาบยาวจะพุ่งเข้าใส่ร่างของเขา ซือตงก็ขยับร่างของเขาและหลบมันอีกครั้ง อีกแล้ว ใบหน้าของเจียงวู่เฉิงบูดบึ้ง ค่ายกลดาบเก้าสวรรค์ที่เขาควบคุมนั้นรวดเร็วมากมันเคยพบกับคู่ต่อสู้มาหลายคนและไม่มีใครสามารถเหนือกว่ามันได้ มีเพียงซือตงคนเดียวที่ทำเช่นนี้ได้ ยืดหยุ่นไม่พอ เจียงวู่เฉิงย่นคิ้วและถอนหายใจกับตัวเองอย่างไรก็ตามเขาเพิ่งจะได้รับค่ายกลดาบเก้าสวรรค์เมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่เขาอยู่ในขอบเขตเริ่มต้นของความเข้าใจต่อค่ายกลดาบแรกของค่ายกลนี้ สิ่งนี้นำไปสู่ข้อบกพร่องในการใช้งานมันเจียงวู่เฉิงยืนอยู่บนลานโล่งเขามุ่งเน้นไปที่การควบคุมค่ายกลดาบเก้าสวรรค์ เขาควบคุมให้มันพุ่งไปที่ซือตงด้วยความเร็วที่บ้าคลั่ง แต่เป้าหมายก็ยืนอยู่ที่นั่นและขยับร่างกายเมื่อจำเป็น เขาสามารถหลีกเลี่ยงการโจมตีติดต่อกัน10 ครั้งได้อย่างง่ายดาย การโจมตีของเจียงวู่เฉิงไม่อาจแตะได้แม้แต่แขนเสื้อของซือตง ข้าได้บอกไปแล้วค่ายกลดาบของเจ้าไม่อาจจะทำอะไรกับข้าได้ อีกครั้งที่เขาหลบเลี่ยงการโจมตีของค่ายกลดาบ ซือตงส่ายหัวและแค่นเสียงจากนั้นร่างกายของเขาก็กระพริบอย่างรุนแรง เขาเร็วเกินไปสำหรับค่ายกลดาบเก้าสวรรค์ที่เจียงวู่เฉิงควบคุมอยู่มันพิสูจน์แล้วว่าเขายืดหยุ่นมากเกินไป ค่ายกลดาบเก้าสวรรค์นั้นมีจุดเด่นที่รวดเร็วและทรงพลัง แต่เจียงวู่เฉิงรู้เพียงวิธีควบคุมเพื่อให้มันพุ่งไปข้างหน้าเท่านั้นความเร็วของค่ายกลดาบจะช้าลงหากมันเลี้ยวหรือเปลี่ยนทิศทาง พ่ายแพ้ไปซะ ซือตงหัวเราะเบาๆและเริ่มโจมตีด้วยหอกยาวในมืออีกครั้ง การโจมตีนี้เร็วและน่ากลัวกว่าครั้งก่อนการโจมตีที่อันตรายทำให้อากาศตรงหน้าของเขาระเบิดอย่างรุนแรง แม้ว่าค่ายกลดาบของเจียงวู่เฉิงจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องเขา แต่แขนของเขาก็ยังคงชาจากแรงกระแทกและเลือดสดๆก็ไหลออกมาจากมุมปากของเขาหลังจากนั้นวิถีหอกของซือตงก็เปลี่ยนยนเป็นบ้าคลั่ง ทีละอันเงาหอกได้พุ่งเข้าหาเจียงวู่เฉิงด้วยความเร็วอย่างน่าประหลาดและพุ่งมาในมุมที่ไม่คาดคิด ซึ่งมันทำให้เขาอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเขาพยายามป้องกันร่างกายทั้งหมดและสามารถต้านทานการโจมตีด้วยหอกได้เพียงไม่กี่ครั้ง อย่างไรก็ตามในไม่ช้าหอกนั้นก็เจาะทะลุการป้องกัน เจียงวู่เฉิงพ่ายแพ้ในการต่อสู้ร่างกายของเจียงวู่เฉิงฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ขณะที่เขานอนอยู่บนลานโล่ง ดาบยาวสีแดงเข้มยาว2 ฟุตลอยอยู่ข้างๆเขาอย่างเงียบๆเจียงวู่เฉิงมองไปที่ค่ายกลดาบเก้าสวรรค์ข้างๆเขาและส่ายหัวด้วยความอับอายถ้าพึ่งพาค่ายกลดาบเก้าสวรรค์มากเกินไป หากซือตงไม่สามารถหลบการโจมตีของมันได้ ข้าก็จะสามารถต่อสู้กับเขาได้ แต่ท้ายที่สุดค่ายกลดาบของข้าก็ไร้ประโยชน์สำหรับเขา หากไม่มีค่ายกลดาบเมื่อเขาเข้าใกล้ตัวข้าข้าจะไม่มีวันโจมตีเขากลับได้ ข้าล้มเหลวในการประลองนี้โดยสมบูรณ์ แท้จริงแล้วเขาล้มเหลวอย่างสมศักดิ์ศรีตามสถานะของเขาในฐานะอันดับหนึ่งบนเกาะดวงดาวที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางความแข็งแกร่งของซือตงนั้นยอดเยี่ยมกว่าเจียงวู่เฉิง เขาได้สร้างเต๋าของตนมาเป็นระยะเวลาหนึ่งและไม่ใช่เพียงแค่นั้น เขาได้บ่มเพาะทักษะลับสายฟ้าหยินศักดิ์สิทธิ์จนถึงระดับที่สองแล้ว มันแข็งแกร่งมากกว่าสายฟ้าหยินศักดิ์สิทธิ์ของข้ามากความรู้เรื่องในวิถีหอกของเขาก็แข็งแกร่งเป็นพิเศษเช่นกันเจียงวู่เฉิงยกย่องซือตงอยู่ในใจภูเขาโลหิตในตอนนั้นเองซือตงก็มองไปที่เจียงวู่เฉิงด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าความแข็งแกร่งของเจ้าในตอนนี้ยังอ่อนแอไปเล็กน้อยเจ้าไม่สามารถทำให้ข้าเอาจริงได้หลังจากได้ยินเรื่องนี้เจียงวู่เฉิงก็ไม่ได้ที่จะหัวเราะอย่างขมขื่นนอกจากนี้เขายังสามารถเห็นได้ว่าซือตงต่อสู้กับเขาอย่างไม่ใส่ใจในตอนนี้เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้จริงจังกับเจียงวู่เฉิงมากนักบรรดาผู้ชมที่อยู่รอบข้างได้ยินการสนทนาถึงกับผงะความแข็งแกร่งที่ซือตงแสดงให้เห็นในตอนนี้ได้บเด็ดขยี้เจียงวู่เฉิงโดยสิ้นเชิงแต่นี่ไม่ใช่ทั้งหมดที่เขามี แน่นอนว่ามันเป็นเพราะความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเจ้านั้นอ่อนแอกว่าข้าแต่เราไม่สามารถมั่นใจได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตซือตงยิ้มเล็กน้อยข้ามองเห็นในศักยภาพของเจ้าแต่มันก็ยังมีช่องว่างอีกมากสำหรับการปรับปรุง ประการแรกเรามาพูดถึงค่ายกลดาบของเจ้าเจ้าอาจจะเพิ่งเข้าใจเชี่ยวชาญมันเมื่อไม่นานมานี้ยังมีช่องว่างสำหรับการปรับปรุงอีกมาเมื่อเจ้าระดับเพิ่มขึ้นและมีความยืดหยุ่นมากขึ้นเจ้าจะสามารถทำให้ข้าต้องเอาจริงในที่สุดนอกเหนือจากนั้นเจ้ายังมีช่องว่างอีกมากมายสำหรับการปรับปรุงวิถีดาบนอกจากนี้สำหรับสายฟ้าหยินศักดิ์สิทธิ์ในตอนนี้เจ้าสามารถก่อสายฟ้าได้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นมันยังอ่อนแออยู่มากหากเจ้าสามารถปรับปรุงวิถีดาบและสายฟ้าหยินศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าได้มากเจ้าก็จะสามารถต่อสู้กับข้าได้เจ้าอาจจะเอาชนะข้าได้และหากเจ้ามีเวลาเพียงพอข้ามั่นใจอย่างแน่นอนว่าเจ้าจะผ่านบททดสอบที่3ของหอคอยทมิฬได้ซือตงกล่าวประโยคเหล่านี้ด้วยสายตาที่จริงจังบรรดาผู้ที่อยู่ในลานโล่งต่างก็ตกตะลึงพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าซือตงจะพูดจาดีกับเจียงวู่เฉิงหลังจากเอาชนะเขาได้อย่างสมบูรณ์เจียงวู่เฉิงจะสามารถเอาชนะซือตงได้ในเวลาไม่นาน และซือตงยังกล่าวอีกว่าหากเจียงวู่เฉิงมีเวลาเพียงพอเขาจะสามารถผ่านบททดสอบที่3ได้เป็นไปได้งั้นหรือเจียงวู่เฉิงก็งุนงงเช่นกันเขาส่ายหัวและพูดขึ้นทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นในอนาคตและไม่มีใครรู้แน่ชัดอย่างน้อยที่สุดความแข็งแกร่งในปัจจุบันของข้าก็ไม่สามารถเทียบกับเจ้าได้แต่ข้าเชื่อว่ามันเป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่ข้าจะได้ต่อสู้กับเจ้าและเอาชนะเจ้าได้ฮ่าฮ่าข้าตื่นเต้นกับเรื่องนี้มากจริงๆซือตงหัวเราะจากนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หากเจ้าต้องการใครที่จะช่วยแนะนำเจ้ามาหาข้าได้ตลอดเวลายังไงก็ตามข้าก็อยู่บนเกาะแห่งนี้มานานมากจนรู้สึกเบื่อหน่ายหากข้าสามารถมีคู่ต่อสู้เช่นเจ้าข้าก็จะไม่ขออะไรมากกว่านี้อีกแล้วขอบคุณดวงตาของเจียงวู่เฉิงส่องประกายซือตงเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างแท้จริงอย่างน้อยเจียงวู่เฉิงก็ไม่เคยเห็นใครแข็งแกร่งกว่าซือตงในขอบเขตอนันต์ในความเป็นจริงเจียงวู่เฉิงรู้สึกว่าแม้แต่อัจฉริยะไร้ผู้เทียบของตระกูลเซี่ยที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์อันดับหนึ่งในโลกอนันต์ก็ไม่สามารถเทียบกับซือตงได้มันจะเป็นประโยชน์อย่างแน่นอนสำหรับเจียงวู่เฉิงที่จะมีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเขาในการขัดเกลาทักษะข้าจะรอคอยวันที่เจ้าแข็งแกร่งกว่าข้าซือตงยิ้มหลังจากพูดจบเขาก็หันหลังและจากไปเจียงวู่เฉิงไม่ได้อยู่บนลานโล่งนานนักเขารีบกลับไปยังที่พักทันทีเขารู้สึกได้ถึงข้อบกพร่องบางอย่างในค่ายกลดาบสวรรค์ในขณะที่ต่อสู้กับซือตงในตอนนี้เนื่องจากมันไม่สมบูรณ์แบบเขาจึงต้องแก้ไขอย่างแน่นอนฝูงชนบนลานโล่งก็เริ่มแยกย้ายไปเช่นกัน มันคือจุดจบของความวุ่นวายในวันนี้ อย่างไรก็ตามเจียงวู่เฉิงยังคงเป็นประเด็นร้อนท่ามกลางฝูงชนบนเกาะดวงดาวมันเหลือเชื่อมากที่เขาสามารถก้าวผ่านบททดสอบที่2ได้โดยใช้เวลาเพียง2ปี ซือตงไม่เพียงแต่ยอมรับในศักยภาพของเจียงวู่เฉิง เขายังคิดว่าเจียงวู่เฉิงจะผ่านบททดสอบที่3ได้หากมีเวลาเพียงพอการประเมินที่สูงส่งเช่นนี้ทำให้เกาะดวงดาวต้องเงียบลงโดยธรรมชาติ แม้แต่ปรมาจารย์เต๋าทั้งห้าเองก็ประหลาดใจ อย่างไรก็ตามแม้ว่าพวกเขาจะเริ่มสังเกตการในตัวของเจียงวู่เฉิง แต่พวกเขาก็ไม่ได้ปรากฏตัวในส่วนลึกของทะเลหมอกดาราทะเลที่ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกควันสีเทา สตรีในชุดแดงอยู่คงนั่งอยู่อย่างเงียบๆบนใบบัวขนาดใหญ่กลางทะเลหมอก มีรอยยิ้มขี้เล่นบนใบหน้าของนาง สตรีผู้มีเสน่ห์คนนี้คือเสียงหลอดแห่งวิญญาณเสียงหลอดแห่งวิญญาณมีร่างกายดั้งเดิม ร่างบนเกาะดวงดาวเป็นเพียงร่างอวตารของนาง ร่างต้นของนางอยู่ที่ทะเลสาบแห่งนี้ตลอดเวลา ภูเขาโลหิต ภูเขาโลหิต เสียงหลอดแห่งวิญญาณเอ่ยชื่อเจียงวู่เฉิงซ้ำแล้วซ้ำเล่าภูเขาโลหิตนั้นไม่เลวเลยทีเดียว ในฐานะผู้บ่มเพาะที่ผิดแผกเขายังมีค่ายกลดาบที่ยอดเยี่ยม ที่สำคัญที่สุดคือเขามีความเข้าใจในระดับที่สูงเป็นพิเศษ ตอนนี้เขาสามารถผ่านบททดสอบที่สองได้แล้ว หากเขามีเวลามากพอเขาก็จะสามารถผ่านบททดสอบที่3ไปได้ มันมีความเป็นไปได้อย่างมาก ดูเหมือนว่าอีกไม่นานก่อนที่เชื้อสายดาราจะได้รับสิทธิ์เพิ่มอีกคนหนึ่ง นางพึมพำกับตนเองทันใดนั้นเสียงของนางก็หยุดลงนางมองไปด้านข้างของตนทะเลหมอกดารามีหมอกหนาที่สามารถบังสายตาของฝูงชนได้ อย่างไรก็ตามมันไม่ผลใดๆต่อเสียงหลอดแห่งวิญญาณ สายตาของนางสามารถมองผ่านหมอกหนาไร้ที่สิ้นสุดไปสู่ความว่างเปล่านางมองไปยังเกาะขนาดใหญ่ที่อยู่สุดปลายของทะเลหมอกดารา เกาะนั้นอยู่ห่างไกลจากเกาะดวงดาวอย่างมาก อาจกล่าวได้ว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลย เกาะนั้นมีหมอกปกคลุมเช่นกันแต่มันหนาแน่นและลึกลับกว่ามาก กู่คิงเจ้าหนูมาที่เกาะดวงดาวของข้าเขามีศักยภาพมากและมีโอกาสออกจากทะเลหมอกที่สำคัญที่สุดเจ้าหนูนั้นมีความสัมพันธ์กับนายท่านของเจ้า เสียงหลอดแห่งวิญญาณเปิดปากของนางและเสียงของนางก็ข้ามผ่านอากาศอันกว้างใหญ่ไปยังเกาะลึกลับหืม เสียงที่เก่าแก่ดังมาจากส่วนที่ลึกที่สุดของเกาะเป็นการตอบสนองทำไมเจ้าไม่สนใจงั้นหรือ เสียงหลอดแห่งวิญญาณพบว่ามันแปลก สนใจ เสียงที่เก่าแก่หยุดลงชั่วคราวก่อนที่จะพูดต่อ ตอนนี้ไม่ต้องไปรบกวนเขาพาเขามาหาข้าเมื่อเขาสามารถผ่านการทดสอบบนเกาะดวงดาวได้อย่างแท้จริง หลังจากพูดจบเสียงนั้นก็หายไปโดยสมบูรณ์เสียงหลอดแห่งวิญญาณยิ้มและหลับตาลงบนใบบัวขนาดใหญ่
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ